สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ พามาพบกับ Ford Fiesta 1.5S ปี 2011 นะครับ รถบ้านแท้นะครับ อันนี้รถ 2 มือบอดี้สีสวยน็อตไม่มีขยับนะครับ ราคาอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ อันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ เรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะครับ นี่ครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกปรับไฟฟ้า เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กว่าโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ พวงมาลัยมัลตินะครับ นี่นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สะอาดเหมือนใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับ นี่ ดูด้านท้ายด้านหลังนะครับ เบาะไม่มีแตกลายงานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านท้ายกับห้องเครื่องกันนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านท้ายรถนะครับ นี่นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ รถไม่ติดแก๊สนะครับ รถปึ๊บนี่นะครับ ก็จะเป็นยางอะไหล่ครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหน้าตัวรถนะครับ ห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ รถบ้านแท้ Ford Fiesta 1.5S Auto ปี 2011 ราคา 169,000 บาทนะครับ บอดี้สีสวยน็อตไม่มีขยับนะครับ แม็กพร้อมนะครับ ราคาอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็เตรียมเงินไว้ให้พร้อมนะครับ อันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะครับ เงินสดลดได้คนขายใจดีนะครับ ไม่มีบวกแวตนะครับ สนใจก็ทักบอกเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามีทีมงานพารถไปให้ดูถึงบ้านส่งตรงได้หน้าบ้านเลยนะครับ